สวัสดีครับวันนี้โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ทำการเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้โรงเรียน เปิดเรียนแบบออนไซต์ 100% นะครับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มาเรียนทุกคน ซึ่ง ก่อนหน้านี้โรงเรียนก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียนในส่วนของโรงเรียนเองไม่ว่าจะเป็น ความพร้อมเรื่องของบุคลากร ที่พร้อมในการจัดการเรียนการสอนอาคารเรียน อาคารสถานที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ทุกห้องเรียนแล้วก็มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาด ในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนห้องเรียน ห้องสุขาโรงอาหารบริเวณต่างๆทั่วไปนะครับก็ มีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของนักเรียนที่มาเรียนนั้นนะครับทางโรงเรียนก็ได้มีการ ย้ำเตือนนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเองแล้วก็ผู้ปกครอง พร้อมที่จะมาเรียนในวันนี้ ซึ่งก็ย้ำเตือนในเรื่องของ การ หลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่า ไม่ไปเสี่ยงนะครับกับการติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ให้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ก็คิดว่าในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับโรงเรียนจะสามารถทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ 100% นะครับตลอด ทั้งปีการศึกษาซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ฝากให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนักเรียนผู้ปกครอง นะครับได้ช่วยกันนะครับในช่วงนี้ก็ ให้ยังคงนะครับมาตรการทางด้านสาธารณสุข เพื่อที่จะได้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถ ดำเนิน การจัดการเรียนการสอนนะครับนักเรียนสามารถ มาเรียนได้ตลอดปีการศึกษาแบบออนไซต์ 100% ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ มี ความพร้อมนะครับนักเรียนวันนี้มีความพร้อมมากนะครับนักเรียน จำนวนประมาณ 3,200 คนนะครับวันนี้นักเรียนมา โรงเรียนเยอะมากนะครับโรงเรียนก็ได้มีการ มีมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการเดินทางไปกลับของนักเรียนแล้วก็ในระหว่างการเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทุกท่านนะครับให้ ใส่แมสนะครับหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับในขณะที่ อยู่ในโรงเรียนหรือว่าแม้กระทั่งการเดินทางไปกลับนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้โรงเรียนสามารถ เปิดการเรียนการสอนได้ในวันนี้แบบออนไซต์ 100% ขอบคุณมากครับ